โอ้โห โอ้ย ใส่สวยเลยขนาดยกเลย <laughs> ใส่สวยครับใส่สวย อู้ปลายังคือดึงแหกโอ้โห ใส่งามๆ งามๆนะครับ กดข้างก็มาครับ กระบอก ติดเถอะกระบอกจะเถอะครับ มาสวัสดี ท่านผู้ชม สวัสดี FC ทุกคนครับ มื้อนี้เซียนอีสานก็สิพามาหาตกปลากดอีกคือเก่าครับเหมือนเดิมครับ มื้อนี้เฮาก็อยู่ลำเซบายครับ มาลุ้นมาชมกันครับ จะเป็นจังไดนั่นครับ รอรุ้นและ ติดตามรับชมกันครับ ส่วนใคร ที่สนใจเหยื่อ ก็ทักข้อความ เพจเข้ามาได้ครับนี่ครับ นี่กระปุกนี่โมเมนต์ <laughs> เอามาใส่เองครับกระปุกนี่ ถ้าสนใจก็มีเป็นกระปุกเป็นกิโล มีจำหน่าย ถ้า FC ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะทักข้อความเพจสั่งเข้ามาได้ครับ มา โอ้ยังไรครับคลิปนี้ก็ไปลุ้นกันเลยครับ เหยื่อครับ จกเข้าไปก็ล่วงๆคนๆกันยกปั๊บนี่ครับเรียบร้อย มันก็ย้อน ลองดูครับ มีตัว มันก็ต้องโดนนะครับ แต่ถ้าบ่มีตัวนี่จะได้ก็บ่กินนะครับ ไม้ที่บ่เคยมาก็ อาจจะ หาตัวยากนิดจักหน่อยครับ ปลาอะไรเนาะ แดดดีครับวันนี้โอ้ย สุดๆเลย โอ้ย ถืกแต่โดนนะตัวนี้ โอ้ <laughs> ปลากินจังได๋ดอก นี่ครับ มาแล้ว แต้มแรกสวยๆ ครับ เอา แล้วลุ้นๆ กันไปต่อครับ เรื่อยๆ ครับ มื้อนี้สิเป็นจังได๋ กินดีบ่ดีก็ขึ้นอยู่กับปลาล่ะครับ <laughs> เหยื่อนั่นก็กินอยู่แล้วครับ ถ้าเหยื่อกินบ่ดีนี่ปลาคือสิบ่กินนะครับ เอาง่ายๆ ครับ ประมาณนี้ครับ ไปลุ้นกันต่อครับ เอาเบิ่ง ชมกันยาวๆ เบิ่ง หมายนี้สิมีโตอีกบ่ ตัวแรกกินเบาหลายบ่ นึกว่าปลาบ่ติด โอ้โห ปลาย่อน นี่ครับ ปลาย่อนน้อยก็กินดีคือกันครับนี่ ว่ากันไปครับ มาอีกตัว โอ้โห หมุนติ้วๆ มาเลย นี่ มาอีกแต้มครับพี่น้อง เรื่อยๆ ครับ เรื่อยๆ กดคั่งก็มาครับ แบบพันลุมเลยตัวนี้ โอ้โห ท้องกินหยังมาเนี่ยเบิ่ง กดคังนะครับ กดคัง หางแดงๆ หางแดงๆ นี่ครับ กดคังครับ กดคัง นะ ว่ากันไปครับ มันมานะ อู้ ปลายังคือดึงแฮงแท้ โอ้โห ใสงามๆ งามๆ นะครับ ใสสวยๆ งามๆ ครับ ฟังเสียง ฟังเสียง เอ้ย นี่ โอ้ ว่างบ่ได้เลย กำลังจะว่าง ปลากินครับ มีตัวโดน มีตัวเป็นโดน กระบอก ติดเถอะ กระบอกจะเถอะครับ ก็มากันเรื่อยๆครับวันนี้ พอได้ พอมีตัวครับ ปลาอะไรไม่รู้ โอ้โห โอ้ย ใส่สวยเลยขนาดยกเลย <laughs> ใส่สวยครับใส่สวย หาอีกแล้วครับท่าน นี่ ฟังเสียงครับ ฟังเสียง โอ้ย เบาเบาเบา ใส่สวยใส่ดีเลยครับ ตามหากันไปเรื่อยๆครับ ย้อนไป ตาม มายราบนี่นะครับนี่ มากันไปครับ มากินคันนี้นะบัด เอา ถือคันนี้ คันนี้ คันนี้ เอา คันนี้ คันนี้ก็กิน นี่ ดูจากคันนี้มากินคันนี้ กินคือเก่าครับพี่น้อง ดักหน้า ดักหน้า ดักหลังไว้ เดี๋ยวก็โดนครับพี่น้อง อันนั้นก็ตอดติ๊งๆ เดินทางกลับบ้าน รอชมผลงานอยู่บ้านหมดแล้วครับ บรรยากาศแรง สุดยอดครับ วันนี้สุดยอด เดินทางครับ เดินทาง
ผลงานลงเรือมื้อนี้ครับ มาแน่อยู่ครับมื้อนี้ นี่ครับ ปลาหางแดงก็กินนี่คือกันครับ หลายๆ เติบครับปลาหางแดง นี่ครับผลงานมื้อนี้ ใส่ รุ่นนี้ก็ใส่น้อย นี่ใส่ใหญ่ครับ เอา พอได้วัดอยู่ครับ หมานๆ ครับ